เลิกติดตามเพื่อนใน Facebook ไปแล้ว กลับไปติดตามใหม่โดยที่เขาไม่รู้ตัวทำยังไงไปดูคลิปนี้ครับ สวัสดีและยินดีต้อนรับเข้าสู่ TWD creator ครับ พบกันเป็นประจำนะครับ เกี่ยวกับ trick และเทคนิคดีๆในการใช้งานแอปพลิเคชันและอุปกรณ์เสริมในโทรศัพท์มือถือครับ มีคำถามเกี่ยวกับการใช้งาน Facebook นะครับจากน้องๆ เอฟ ซี ถามกันเข้ามาว่าพี่ครับเราไปเลิกติดตามเพื่อนคนหนึ่งใน Facebook แล้วทีนี้เราต้องการจะกลับไปติดตามเขาอีกทีหนึ่งโดยที่เขาไม่รู้ตัวทำยังไงนะครับ วันนี้มีวิธีมาบอกกันนะครับ ขั้นแรกนะครับให้เราเข้าไปที่การตั้งค่า Facebook นะครับ มันก็จะอยู่บริเวณมุมขวาด้านบนเนี่ยนะ แล้วก็กดเข้าไปหลังจากนั้นเราก็เข้าไปที่การตั้งค่านะครับ การตั้งค่าและความเป็นส่วนตัวนั่นเองนะครับ ตรงนี้ หลังจากนั้นเราก็เข้าไปที่การตั้งค่าโปรไฟล์ของเรานะครับ พอกดเข้าไปแล้วนะครับ ให้เลื่อนหา ไปที่การตั้งค่า ฟีดข่าวนะครับเนี่ยจะมีคำว่าตั้งค่าฟีดข่าวแบบนี้ เราก็กดเข้าไปได้เลย พอกดเข้าไปแล้วนะครับ จะมีเมนูให้เราเลือกทั้ง สี่ อันนะครับ ก็คือรายการโปรดนะครับ เราสามารถเลือกเพิ่มใครเป็นรายการโปรดก็ได้ หรือว่าจะเลิกติดตามก็ได้ หรือว่าจะเชื่อมต่ออีกครั้งนะครับ หรือว่าซ่อนโพสต์นะครับ เราก็สามารถกดเข้าไปในการเชื่อมต่ออีกครั้งเนี่ยเข้าไปดูได้นะครับ ในนี้เราจะเจอรายชื่อเพื่อนที่เราเลิกติดตามไปนะครับ ทั้งหมดเลยนะครับ เลิกติดตามแต่ว่าไม่ได้เลิกเป็นเพื่อนนะ ก็จะมี รูปโปรไฟล์แล้วก็มีชื่ออยู่นะครับ อย่างผมเนี่ยก็มีเยอะอยู่เหมือนกันนะครับ ที่เราไม่ได้ติดตามเขานะครับ แต่ว่าเป็นเพื่อนกันอยู่นะฮะ เราอาจจะไม่ได้รู้จักนะครับ ไม่ได้ติดตามเขาอะไรแบบนี้ เราก็สามารถเลิกติดตามได้ แล้วทีนี้เราต้องการจะติดตามกลับ เราก็เพียงแค่กดลงไปในโปรไฟล์เขาหรือว่าชื่อเขาเลยนะครับ แค่นี้เราก็จะสามารถกลับไปติดตามเขาได้เหมือนเดิมโดยที่เขาไม่รู้ตัวแล้วนะครับ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นเรียบร้อยนะครับ ถ้าชื่นชอบคลิปยังไงนะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ TWD creator ด้วยนะครับ อยากให้ทำคลิปแนะนำแอปพลิเคชันตรงไหนเพิ่มเติม คอมเมนต์ลงมาที่ด้านล่างคลิปได้เลยครับ